สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับมือนี้มาตามตัวเลข แอดมินมาตามตัวเลขของ น้องเจมส์นะครับกุมารน้อยนะครับ หรือว่าเด็กมีเซนส์นะครับ แอดมาหลายรอบแล้วนะครับกับบ่บ่ค่อยเห็นน้องเจมส์เนาะเพราะว่าน้องเจมส์ไปโรงเรียนนะครับบางมือก็ บ่มีเวลามาตอนเย็นนะครับมื้อนี้มาตอนเย็นเลยนะครับ ตามถึงบ้านน้องเจมส์นะครับใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยว เราจะตัดภาพไปที่บ้านน้องเจมส์กันเลยไปกันเลยครับผม เอา รถคาทางพี่น้อง <laughs> เอาว่าเป็นยังครับ หมื่นไม่แค่ใจเอื้อมยังไงก็ไปตามให้นะครับสำหรับตัวเลขน้องเจมส์นะครับอ่ะไปกันเลยงวดนี้จะได้ตัวไหนอย่างไร กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนอ่ะไปกันเลย
ไม่เก็บจะแขนก่อน
นะน้องเกม เอาสสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับผู้ชม
สวัสดีครับผู้ชมท่านผู้ชม
สวัสดีครับผู้ชมมาแขนเลขนะครับมาดู
โอ้มาเขียนเลขเลยงวดนี้ เอาเขียนตัวไหนเนาะนี่เขียนเลยบ่น่ะเอาเอาสงสัยเพิ่นจะเขียนให้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเอาเลขหยังนั่น เลขหยังอีกละบาทนี่ <laughs> คือเก่าพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนแผ่นใหม่เขียนดีๆเขียนช้าๆเอาเอาอีกด้านหนึ่งเขียน
เอานี้เอานี้ก่อนเอานี้ไป
เอานี้มาเดี๋ยวเขียนแผ่นนี้เขียนช้าๆเดี๋ยวอย่าเพิ่ง มาถึงเขียนให้เลยอู้ เอา โอ้ย โอ้ยพี่น้องเลขหยังเนาะ เพิ่นเขียนคือเก่าเพิ่นนะครับ เอาเขียนชัดๆเลย เอาบาทนี่เอา เอา หนึ่ง เจ็ด หนึ่งไทย
โอ้ย
หนึ่งไทยหนึ่งเจ็ดโอ้ยพี่น้องอย่าได้เขียนเห็นไหมล่ะเอา น้องก็จะเขียนได้ตัวเก่าเนาะนี่ครับให้เขียนสองเทียเพิ่งจะเขียนแบบนี้
แค่ไหนอีก
เขียนให้อีกเขียนตัวไหนเขียนเขียนตัวมันออกเด้อ <laughs> เขียนตัวมันออก โอ้
เอ้า มันคือบ่ออกล่ะ
เอาโอ้ก็เขียนคือเก่าศูนย์หนึ่ง <laughs> ได้คือเก่าพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจมส์ มาคุยกันก่อน เดี๋ยว
สวัสดีครับผู้ชม
น้องเจมส์ไปโรงเรียนมาไหมวันนี้
ไปที่
ไปสิเอาเอานี้เขียนใหม่เอาสีแดงๆเขียนเด้อเดี๋ยวสีแดงๆเขียนเขียนเขียนตรงนี้เอาใหม่เขียนเขียนสวยๆทีนี้เขียนสวยๆตั้งใจเขียนเออ อ่ะ เขียนสวยๆ ศูนย์ เจ็ดอีกคือเก่า เอา เอาเอาตัวบนเขียนชัดๆเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องทายยากเล็กน้อยเนาะ เอา อ้าวคือเลขหกเถอะล่ะเป็นอย่างน้องบาทนี่เลขอะไรนี่เลขอะไรบอกบอกบอกได้ไหมฮะน้องเกมโอ้เอาบ่เนี่ยเอาพี่น้องเอาเป็นเขียนเลขบ่ทันได้เป็นเนาะเอ้ยเขียนอยู่แต่ตัวเก่านี่ครับแต่แอดมินได้แจ้งให้เบิ่งเอาเนาะ แม่เพิ่นมาพอดี เขียนให้แต่ตัวเก่าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดอยู่พอบัดนี้ละเอาเอาเอาบาดนี้เอาเอาโอ้สิได้แจ้งให้พี่น้องเบิ่งเอาอ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วได้ได้แต่ตัวเก่าเดี๋ยวถามดีกว่าที่นี่ถามน้องเกมดีกว่า
แขนแขนอีก
เดี๋ยวมองกล้องก่อนมองกล้องก่อนเลขจะออกตัวไหน
รอด้วยแขนเลขก่อน
น่ะเพิ่น
ให้ขับรถให้ดูดีนะ
เออเพิ่นสิไปน้ำแม่เพิ่นแล้วถามก่อนเลขจะออกตัวไหนมีมีเลขไหนบ้างฮะเว้าบ่น้อ
เลขออกสิบเอ็ดเลขออกสิบห้า
สิบแปดสิบห้าคือเก่าอ๋อ
เดี๋ยวก่อน
เอาจะเขียนให้ใหม่บ่
นี้ไป
มาเอาตามใจอาจารย์ละฮึบฮึบฮึบคือเก่า
ก็อีก
เอาพี่น้องคือสิได้ประมาณนี้เดี๋ยวแอดจะเขียนให้เบิ่งใหม่เนาะครับเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งใหม่ที่น้องเขียนนี่จะเตียวเนาะมีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดเนาะ
เอาฟ้าแดง
เอาฝาแดงปิดเรียบร้อยแล้วเอา
อันนี้ไป
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนจบคลิปแล้วบายบายด้วย
บ๊ายบาย
ขอให้ เอฟ ซี ถูกหวย
ถูกหวยครับ
<laughs> ขอให้ถูกหวยกันทุกคนครับ
ถูกหวยให้ลูกชมครับถูกหวยลูกรับชม
ถูกหวยรับชมโอ้ใครที่รับชมขอให้ถูกหวยอ่าโอเคอ่าแอดเดี๋ยวแอดแจงให้เบิ่งไหมเนาะเพิ่นเขียนได้ซ้ำนี่นะครับก็บ่ฮู้ละงวดก่อนนั่นเพิ่นเขียนเลขศูนย์คล้ายๆเลขเก้าบัดนี้ก็เลขเจ็ดนี่แหละ
ไปให้พ่อเจ๊เบิ่งดู
อ่ะ
พ่อพ่อเจ๊เบิ่ง
เอา เอาไปให้พ่อบอกแท้บ่
ก็บอกอีกพ่อ
เอามาถือไว้หน่อยถือถือไว้หน่อยให้ถ่ายรูปหน่อยเอาถือไว้เอาจะบังหน้าเออโอ้อ่ะ
เรียกว่า เอานี้
ถือถือดีๆอ่ะถือดีๆเออนั่นแหละอ่ะอ่ะโอ้อย่างสวยเลยตัวเลขอ่ะโอเคอ่ะเอาแค่นี้พอ
เอานี้ไป
มาเอามาเขียนให้แล้วเอามาอ่ะนี่ตาเอาขนมมาฝากเด้อขนมมาฝากเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ